สวัสดีพี่น้อง FC สู่ขู่สู่คน ผู้ติดตาม ผู้รอคอยผู้เบิง สูตร ล็อกเงินล้านนะพี่น้องเนาะ ของรัฐบาลมื้อนี้เป็นวันที่2เด้อ ต่องวดเลยพี่น้องมื้อวานนี่เอาสูตรที่มันเขามันนั่น เอาสูตรที่เขาสีนั่นออกก่อนนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพี่น้องให้แคปหน้าจอไว้เด้ออย่าลืมเด้อขันมันอีกหลายมื้อฮอดวันที่2หนึ่ง อีก14มื้อจังสินั่นให้แคปหน้าจอไว้ ให้จดไว้ ก็เสียวลงก่อน สุดที่แตกสุดที่ เข้าที่แตกนี่ ให้พี่น้อง FC ได้เอาไปพิจารณา ไปหาเบิ่งลอตเตอรี่จับจ่ายลอตเตอรี่เด้อ ให้พี่น้องเอาไปหาเบิ่งลอตเตอรี่กันลอตเตอรี่สิออกมาก่อนมันสิหมดก่อนนะ เลยลอตเตอรี่ตัวมักตัวในกลุ่มสิหมดก่อนนะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเอาไปจัดเอาไปหาลอตเตอรี่กัน คือว่า สุดที่แตกสุดที่เขาเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี่ก็เอา สุดนั้นลงไปแล้วออกไปอากาศไปแล้วคือสุด พญานาคบานี้สุดล็อกเงินล้านพี่น้องเอามาออกอากาศอีก แมวก็นอนนอนเสียดิแมวก็ได้นอนเสีย นอนเอา นอนอยู่นี่ละเอาละเอาละเอานอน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 ลงนอนลง นอนลงหันละ นอนลงนอนลง แมวก็ว่าย่ำไปพี่น้อง แมวก็เฝ้า มาหนี บาดนี้ก็เอาให้พี่น้องเบิ้ง มาถอยออกจากแมวมาก่อนพี่น้อง แมวกวน แมวบ่ไปแมวนอนเสียนอนเบิ้งอยู่นี่ ตั้งกล้องดีๆกันพี่น้องเอ้ย แมวก็กวนคัก ดีดีมากๆหมดทุกตัว เอาพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งเด้อ คือว่าของ ล็อกเงินล้าน ออกอยู่ลางพี่น้องพี่น้อง02เขาอยู่ลางถ้าเป็นเขาเนาะ แต่ว่าบ่เป็นแตกขันแตกมันต้องอยู่ฟังไผฟังมันอันนี้เป็นเขาลางพี่น้อง เป็นเขา02อยู่ลางไปบน เอาก้อนสิไปเบิ่ง แมวไปแล้วไปแล้วขึ้นตำแหน่งนอนเขาแล้วล่ะ ก้อนสีเบิ่งไอ้ <coughs> ของวันที่16ก็คำ ทบทวนอันเก่าก่อนเนาะพี่น้องเนาะของวันที่1ตุลาก่อน บน1ตุลาวิ่ง6วิ่ง7พี่น้อง จับคู่2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 0 0 1ตัวไก่เคียงคือมัน01พี่ละพี่น้องตัวไก่เคียง หลุดพี่น้องบนหลุด ล่าง วิ่ง7 9หลุด จับคู่ก็มี5 7 6 8 7 9 8 0 9 1 0 2 1 3 2 4 3 5ปูว่า เลขเก้าคู่สิมา8คู่แม่นว่าปูตัด57ออกไปตอนทำคลิปแม่นว่าปูว่ามันสิมามัน เลขสิเขามา8คู่ก็เขามาอีหลีแต่ว่าหังบ่แม่นเขาล่างตัวละพี่น้องเขาไปบนซะ ผิดพลาดก็คือเขา <coughs> แต่ว่าบ่แตกนี่เขา02พี่น้อง เขา02ถือว่าบ่พลาด ล็อกเงินล้าน ของวันที่1ก็ แตกตรงๆนะพี่น้องเนาะของวันที่16ไหม12กับ46ตรงๆมาวันที่1บ่แตกพี่น้องเขาซื่อๆอยู่ล่างไปบน เอาบาดในวันที่16เด้อพี่น้องเด้อ16เคยแตก สิบ่แตกคือเก่าบ่พี่น้องแตกคือ16ก่อน16กันยาแตกตรงๆ12กลมให้พร้อมสมัยเลข12บาดนี้ของ วันที่16ตุลาพี่น้อง ล็อกเงินล้าน ของดีๆเด่นๆ จะไปจับไปสรรไปหาเด้อพี่น้องเด้อลอตเตอรี่เด้อซ้ำลอตเตอรี่ว่าท่านออกมาจับจองไว้เลย บน เดี๋ยววิ่งจังเขียนกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ บนจับคู่1 3เป็นคู่เป็นคู่ไปเลยพี่น้อง2 4 3 5 3 5ผู้ลงก้นก็ว่าเป็นเลข ดับมันบ่ดับดับอยู่ไส ดับจังไดมันออกอยู่พอปานนี้3 5 4 6 46 แต่ปู่ขุนทำมาเนี่ยบ่ดับนะ มันคือมันบ่ออกซื่อๆ จังว่าดับเนาะ มันบ่ ลางเทื่อมันก็บ่เข้า 57 57 ลางเทื่อเขาก็บ่เข้า คนก็เลยว่าดับ 57 68 68 79 79 80 91 91 เก้าคู่พอดีบ่พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า เก้าคู่ เอาเลขวิ่งก่อนพี่น้อง วิ่งก่อน บัดนี้วิ่งบน วิ่งบน วิ่งบน 13 16 เที่ยวก่อน 16 กันยา เป็น 12 เนาะ เที่ยวนี้เป็น 13 เลยพี่น้อง จำดีๆ เด้อ 13 รูด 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 บัดนั้นจังกลมจังเด่นกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาให้หมดสู่ทางก่อน ทั้งบนทั้งล่างก่อน อันนี้ล่างพี่น้อง บัดนี้ล่าง ล่างจับคู่ 7 5 7 5 8 6 9 7 9 7 08 08 19 19 20 20 32 ตรงกันบ่เนาะเลขนะบ่ตรงกะย่าดอกเนาะพี่น้องของไผของมันดอก 32 บนกับล่างของไผของมันดอก 32 43 43 54 ลำกันจักหน่อย 54 เดี๋ยวจังเบิ่งนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังเบิ่ง จัด ตัววิ่งกันวิ่ง วิ่ง 9 7 ลูด รูด เอาขึ้นตำแหน่งเลยพี่น้องมันขึ้นเห็นหมดเลยเอา เห็นโลโก้กัน ขึ้นตำแหน่งเห็นหมดเลยบานนี้ฟันแล้วเด้ ฟันแล้วพี่น้องเอ้ย ปู่ขุน ปู่ขุน สีฟันเห็นแล้ว <coughs> บนพี่น้อง เหล็กเก่งเหล็กเด่นหลอกเด่นเด่นดังดังพี่น้อง บนวิ่งบน1กับ3พี่น้องเอ้ย วิ่ง1วิ่ง3บน1 3ลูด จับบนก่อน1 3ลูด จับคู่กัน1 3กลมเลยพี่น้องกลมเด่น1 3เด่น1 3ก็2 4 2 4 3 5ร่อง3 5 5 7ร่อง5 7 68 ตัวกันพี่น้อง กันเอาอันเดียว 68 80 กับกัน 91 กับกัน กลมหนึ่ง สองร่อง สามกันพี่น้อง กันสามโต กันสามคู กันสามคู บัดนี้ ล่างพี่น้อง ล่าง ล่างวิ่ง 9 วิ่ง 7 ลูด จับคู่มี 75 86 97 97 กลมพี่น้อง กลมเลย เด่นเลย 97 97 08 08 ล่องพี่น้อง 08 ล่อง 02 ล่อง 32 ล่อง 43 ล่อง 54 กัน หนึ่งกลม สามล่อง สองกันพี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ เด่นๆ ดังๆ ละเที่ยววันที่ 16 แตกเทิง 12 แตกเทิง 46 นะพี่น้อง เที่ยววันที่ 1 ตุลา เข้าแต่ 02 สองรอบติดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ 1 ตุลาบ่แตก เข้าซื่อๆ 16 ตุลาแตกตรงๆ พี่น้อง นี่ละ ปู่เอาปล่อยก่อนละย่านคนลืม แคปหน้าจอไว้เด้อ จำดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ อีก 14 มื้อพุ้นรัฐบาลจังสิออก มื้อนี้วันที่ 2 ปล่อยแล้ว อ่ะ ทบทวนอีกเทื่อหนึ่ง บนจับคู่ วิ่ง 1 วิ่ง 3 จับคู่ 13 รูด รูด 13 จับคู่ 13 กลม 2 4 3 5 ล่อง 4 6 5 7 ล่อง 6 8 กัน 7 9 8 0 กัน 9 1 กัน เบิ่งดีๆ พี่น้อง เก้าคู่ อย่างละเก้าคู่บนล่าง แต่บ่เคยพลาดดอกพี่น้อง โดนๆ จังพลาดเทื่อหนึ่ง ล่าง 75 86 97 รูดเก้า วิ่งรูด 97 เนาะพี่น้องเนาะ กลมเด่น 97 ล่อง 08 19 0 20 ล่อง 32 ล่อง 43 ล่อง 54 กัน เอาพี่น้อง เบิ่งดีๆ พิจารณาดีๆ แคปหน้าจอพี่น้องเอ้ย ไผเข้ามาแล้วก็ได้ แคปหน้าจอ เอาไป จับจ่ายลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อเอาไปเบิ่งเอาไปหาลอตเตอรี่ยังบ่ทันออกมา พี่น้อง FC สู่กูสู่คนผู้ใดติดตาม เฮงๆรวยๆ เฮงๆปังๆกันทุกคนอย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพ้อกันใหม่ สุดต่อไปสวัสดี